กับตู้ลิ้นชัก EP นี้ค่ะ เราจะมาผจญภัย 99 วันเอาตัวรอดในป่าลึกค่ะ วันนี้คุณแม่เนี่ยมาเล่นกับอิ่มเอมแล้วก็พี่ธีนะคะ เราก็จะเข้าไปในป่าก่อนเลยสำหรับคืนแรกเนี่ย เราจะต้องก่อแคมป์ไฟก่อนนะ เขาจะให้เราตัดต้นไม้แล้วก็วางในเปลวไฟ ตอนนี้คือแม่ไปจัดการล่ากระต่ายมาก่อน เพราะว่าจะต้องหาอาหารให้เด็กๆค่ะ เด็กๆก็จัดการไปตัดไม้นะคะ มากัน 3 คนเราแบ่งงานกันได้เนาะ เด็กๆก็จะไปตัดไม้เพื่อก่อกองไฟ แล้วก็แม่ก็คือจะจับกระต่ายค่ะ แล้วก็เอาเนื้อกระต่ายเนี่ยเอาไปให้เด็กๆทานนะคะ กระเป๋าของเราเนี่ยจะใส่ของได้แค่ 5 ชิ้นนะทุกคน ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเก็บเนื้อเก็บไม้สำหรับเอาไปทำแคมป์แล้วเนี่ย มันก็จะเต็ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาของใส่กระเป๋าให้ครบ ถ้าครบ 5 ชิ้นแล้วอ่ะ ก็ให้กลับไปที่แคมป์ของเราก่อนค่ะ แล้วก็เอาของไปวางไว้ที่แคมป์นะ แม่ก็กลับไปที่แคมป์ก่อน ตอนนี้แม่จับกระต่ายได้ 3 ชิ้นแล้วค่ะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ของคุณแม่ด้วย แม่ก็เอากระต่ายออกมาก่อนเลย เนื้ออาหารเนี่ยเราต้องกินแบบสุกนะคะ ห้ามกินแบบดิบเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้พลังชีวิตลดนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไปย่างในไฟที่เราก่อไว้ค่ะ พอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็ถึงจะกินได้พลังงานชีวิตของเราอ่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะ เนี่ยอย่างแม่กินเข้าไปแล้วพลังงานชีวิตแม่ก็เพิ่มละ เราต้องกินข้าวทุกวันนะคะทุกคน แล้วก็เข้าสู่วันที่ 2 ก็แม่ก็เริ่มตัดไม้เริ่มเก็บของนะคะ แล้วก็คืนวันแรกอาจจะผ่านไปได้ด้วยดีเลยไม่เจออะไร แต่คืนวันที่2เนี่ย เราจะเริ่มเจอหมาป่าแล้วนะ <laughs> แม่จัดการหมาป่าไปได้1ตัวค่ะ ก็จะได้หนังหมาป่าแล้วก็ได้เนื้อสเต็กด้วยนะทุกคน ได้เนื้อชิ้นใหญ่เลย และทีนี้คืนวันที่4ค่ะทุกคน ขณะที่เรากำลังจัดการหมาป่าอยู่นั้น ก็มีหมาป่าอัลฟาโผล่มาด้านหลังค่ะ แล้วแม่ก็โดนโจมตีอย่างรุนแรง ก็คือสุดท้ายจบแค่ที่วันที่4 เพราะว่าทุกคนตุยหมดค่ะ ใครเล่นถึงวันที่ 99 คอมเมนต์บอกหน่อยเฮ้อะเกมนี้ยากเหมือนกันนะ